บัดนี้ เสียได้พัน นานาเว้า คุณโนของพ่อแม่ ให้แก่เฮาพี่น้องให้เห็นหูหอมทาง ปราดเพิ่นได้ก้าวอ้างมีมาขนานาเอาภูเขาเป็นปากกาเอาหน้าผาเป็นกระดาษเอาน้ำในมหาสมุทรเป็นหมึกวาดจารึกไว้บ่เหมิดมองปวงไข่ คุณที่เพื่อนก้าวไว้มีอยู่สองประการหนึ่งอุปการะคุณสองปรมัตถคุณหากต่างกันฉันนี้ปรมัตถคุณสิถึงการปั้นแต่งพ่อแม่แปลงรูปร่างให้เฮาได้เกิดดอม ธาตุสีพร้อมดินและน้ำไฟลมเพิ่นผสมกันมาได้จึงเกิดเป็นคนใด ส่วนนี้ปวงเอาไว้บ่ทันใครเปิดปองส่วนที่สองสิได้เว้าให้เฮาท่านอ่านเห็น อุปการะคุณสิก้าวเน้นให้เห็นบอนสะอ่อนโอ กจังสิขอย่อยุกบอนเพิ่นอุปถัมภ์ไว้ ตั้งแต่ในขั้นพุ่นสองบุญประคองห่วมพ่อก็ท้อมแม่ก็ร่วมชูคำซอยถนอม ท่านทั้งสองพร่ำพร้อมเตรียมท่าฐานการ พอทำงานหนักเบาบ่ได้เศร้าพอมือ แม่ก็ถือขันตั้งได้เตรียมตนทนฟ้าทอมกายายิ่งล้นทนสู่กูสู่แนว ก็เพราะเฮา ว่าแก้วลูกมิงสิงสถิตกำลังนอนเนาชิดแนบอุทรเทียมไกล แนวใดได้แสลงทองก็อดออมคลำอยู่ย่านแต่ผู้น้อยน้อยในท้องบ่สบาย กลัวคว้าว่าเสียยายเคลื่อนคลอดบุตรธิดากลัวสิถึงเวลา ว่าแม่นนั้นเอาให้ เสียงความตายเหลือหล่นนาลุตน บาดคลอดลูกทุกอยู่ใต้ลมฟ้ามาหุ้มทอนอยู่บอนเดียว เบ่งออกจนหน้าเบี้ยวเหงื่อแตกยางตายทรมานเหลือหลายขันบ่ตายจังยังค้าง จากว่าค้างนอหรือห่วงไผเห็นมา จังหูค้าง โอ้ยน้อแม่ผู้มันดาทุกหายซ้ำตายแล้วเกิดไม่มา ผู้ล้างคนสลบไปบ่ฟื้นขึ้นเต้ากลับมา นับว่าเป็นข้าวสวย ซอยเหลือบ่มีใด เลยตายไปซ้ำลูกขาอนิจจา ผู้เพศอ่อนโออนาถชาติเช่นแดดินก็ส่วนหลาย ข้าวเมื่อลูกนั้นใหญ่ออกจากคันมาทั้งบิดามารดากเสื่อนสมสมแมง จัดแจงแนวถนอมเลี้ยงอุปถัมภ์ป้อนมามยามลูกยิ้มแล้วยามใจสู่ซื่นสม กลัวว่าลูกสิมุมเติบใหญ่แข็งแรงพ่อแม่เพียงเพียนหากดังกะตาสองกำอุปถัมภ์บุตรลา ถนอมมา จนว่าใหญ่ โอ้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 ย โอ้ย โอ้ยไผกะบ่ให้ต้องปูนป้องซอยถนอมอีกทั้งสอนสั่งพร้อมให้ลูกอยู่ในครองถือว่าเป็นคุณครูก่อนไผทั้งบ้าน บุรพาจันแท้คุ้มแจเจ้าสอนสั่ง ลูกก็ยังอ้อแอเฮียนเว้าก้าวขาน เพื่อนนั่นบ่ขี้คานสอนสั่งความดีผิดกติคือครูสิบอกนอนสอนได้ ยามเมื่อไว้พ่อเขาโรงเรียนเจ้าเขียนอ่านก็หากพ่อแม่ท่านพาเขาดังเขา เอาให้คุณได้เว้าว่าลูกมิ่งแหวนตระกูล จนสมบูรณ์พอเพียงคู่ส่วนสันไว้ สิมีผัวมีเมียเพื่อนพิจารณาให้สมกันปั้นแต่งแบ่งสมบัติให้พร้อมควรย่องยกพระคุณ แม่นลูกโตสิก็เรื่องเดือดวุ่นแสนสิเกิดโมโห ลูกของโต ก็ตามที่สวัสดีอภัยซ้ำก็ยังคำยังลาวาจาออดอ้อยบ่ถือสาซ้ำจอยอ้อยเว้าแต่สิ่งดี ใจพ่อแม่ก็หากเป็นจังสีตั้งต่อบริสุทธิ์เป็นพระพรหมของบุตรมุทิดาโดยแท้ ขอให้แลขึ้นครั้งข้าวหลังเกิดก่อเฮาสิวันพอพร้อมพระคุณท่านอ่านเห็น การเลี้ยงลูกบ่แม่นยากเล่นเล่นกว่าเสียใหญ่เป็นผู้ กว่าสิสูงเป็นให้ใหญ่มาขนองกาบุตรธิดาบ่ทันหูพระคุณดีให้คิดอ่านยังบ่ทันแต่งงานลูกบ่ควรแอวห้องบ่เห็นมองค่าคุณ ยามหนูกาดเครือหูกจังหูจักคุณแมวลูกแขนอ่างแขนแอวจังหูจักคุณพ่อแม่เพื่อนว่าไว้ถือแท้คำทอเกาหลัง คิดเบิ่งตั้งแต่ครั้งข้าวเมื่อดอกเป็นเด็กตอนที่เฮายังเล็กยังเดินบ่ทันก้าว พ่อก็สาวเอาขึ้นเทิงบนเจ้าผาดบ่าวก็หัวล้อลานเอาขาเข้าคาบคอง นั่งสนุกคอมอจากตัวบ้าตัวหัว ล้างเถือจับหูหันระวังทางมันเลี้ยว เลืองเลืองห้องตัวกวางเจ้าหัวพอ คือจังมวนกะดอ ได้หัวลอย สื่นกะใจนั่นดอกน้ำศรัทธา โอ้ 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 น้องโอ้ยน้อง